ดอกแรกแหกมันจ้ะพี่น้อง อันนี้น้องเพิ่นมายามบ่วงเพิ่นเห็นเห็ดเพิ่นก็เลยเอาให้ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดไข่ ไข่เขียว เห็ดเหลือตาเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง เพิ่นหลีอยู่นี่ เห็นแต่ฮอยเขาเจ้าเอา นี่จ้า ละโงกขาว เกือบแม่นบ่ย่างมาจ้ะพี่น้อง ป๊าด เห็ดดอกนี่ คืออยู่เลิกแท้เนาะ ไงขึ้นแล้วจ้ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ละโงกขาวจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เห็ดไข่เขียวจ้ะพี่น้อง อุ้ย ที่แรกเห็นแต่เห็ดไข่เขียวเด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้มาเปิดขึ้นเห็นเห็ดละโงกพร้อมจ้ะ ละโงกขาว ที่แรกเห็นแต่เห็ดไข่เขียวจ้ะพี่น้อง เริ่มมีแมงคาบแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้แมงคาบบินมึงออกไป ดอกงามบ่จ้า ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง มีดอกเดียวอีกแล้วจ้ะ น่าจะเป็นเหลือเพิ่นเอาจ้ะ เหลือหมู่ ตอนนี้มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง สรุปยอดเห็ดจ้ะ ยอดเห็ดก็ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า